คุณเคยรู้สึกไหมว่าเมื่อคุณเกษียณแล้ว คุณกลับรู้สึกอยากอยู่คนเดียวมากขึ้น หลายคนมักจะมีความรู้สึกนี้หลังจากที่ต้องทำงาน และใช้เวลาส่วนใหญ่ในการติดต่อสื่อสารกับผู้คนมากมาย ดังนั้นเมื่อคุณมีเวลาส่วนตัวมากขึ้น การปรับตัวให้เข้ากับชีวิตใหม่ อาจทำให้คุณต้องการใช้เวลาอยู่กับตัวเอง การเกษียณอายุสามารถนำมาซึ่งความรู้สึกที่หลากหลาย บางคนอาจรู้สึกดีใจและมีความสุข แต่ก็มีหลายคนที่รู้สึกว่าต้องการเวลาในการฟื้นฟูตัวเอง หลังจากที่ใช้เวลาหลายสิบปีในการทำงาน และตอบสนองความต้องการของคนอื่น ในช่วงแรกของการเกษียณ คุณอาจพบว่าคุณต้องการใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น และนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ การใช้เวลาเพื่อตนเองเป็นโอกาสในการค้นหาสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข และมีคุณค่าในชีวิต เราอาจจะต้องปรับมุมมองเกี่ยวกับการใช้เวลาและการใช้ชีวิตหลังเกษียณ และนั่นถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการใช้ชีวิตให้มีความหมายมากขึ้น ดังนั้น หากคุณรู้สึกอยากใช้เวลาอยู่คนเดียวในช่วงต้นของการเกษียณ นั่นอาจเป็นสัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังปรับตัวเพื่อให้ชีวิตใหม่ของคุณมีความสุขและมีคุณค่ามากขึ้น การเกษียณอายุเป็นช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในชีวิตของเรา โดยเฉพาะเมื่อเราต้องปรับตัวจากการทำงานที่มีตารางเวลาที่ชัดเจน และการต้องสื่อสารกับผู้คนตลอดทั้งวัน มาเป็นการใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยอิสระและการตัดสินใจในแต่ละวัน ในช่วงแรกของการเกษียณหลายคนอาจรู้สึกอยากมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเคยทำงานหนักมานาน การใช้เวลากับตัวเองอาจกลายเป็นความจำเป็นเพื่อฟื้นฟูพลังงานและความคิด เมื่อไม่มีตารางเวลาที่ต้องปฏิบัติตาม เราก็มีโอกาสที่จะสำรวจความสนใจ และทำกิจกรรมที่เราชอบ อย่างไรก็ตาม การเกษียณก็อาจนำมาซึ่งความรู้สึกเหงา หรือการหลีกเลี่ยงการพบปะผู้คน แม้ว่าเราจะเคยเป็นคนที่ชอบสังสรรค์และแลกเปลี่ยนเรื่องราวกับผู้อื่น แต่ในช่วงเวลานี้การใช้เวลาคนเดียวอาจรู้สึกเหมาะสมกว่า การค้นหาสมดุลระหว่างการใช้เวลานั้นๆ กับการกลับเข้าสังคมอีกครั้ง เป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะเมื่อเราต้องการให้ชีวิตหลังเกษียณมีความหมายและเติมเต็ม การใช้เวลาคิดทบทวน และทำความเข้าใจกับความต้องการของตัวเอง จะช่วยให้เราเตรียมพร้อมสำหรับการใช้ชีวิตในบทใหม่อย่างมีความสุขและมีความหมายมากยิ่งขึ้น การเกษียณอายุเป็นช่วงเวลาที่สำคัญในชีวิตของเรา แต่บ่อยครั้งที่คนเกษียณกลับพบว่าตนเองมีปัญหากับการปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ การมีเวลามากขึ้น อาจทำให้รู้สึกโดดเดี่ยว หรือไม่สามารถหาความหมายในชีวิตใหม่ได้ หลายคนที่เพิ่งเกษียณอาจรู้สึกต้องการเวลาส่วนตัวมากขึ้น หลังจากที่เคยทำงานอย่างหนักมาเป็นเวลานาน การใช้เวลาส่วนตัวอาจกลายเป็นสิ่งที่เราต้องการโดยไม่รู้ตัว บางครั้งการหลีกเลี่ยง การพบปะผู้คนอาจเป็นวิธีการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงนี้ การทำงานที่มีความรับผิดชอบสูงทำให้เราต้องอยู่กับผู้คนตลอดทั้งวัน การเกษียณอาจทำให้เกิดความรู้สึกว่างเปล่า หรือไม่รู้จะต้องทำอะไรต่อไป การที่รู้ว่าเราสามารถใช้เวลาของเราได้ ตามต้องการอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องการเวลาส่วนตัวมากขึ้น การตัดสินใจเกษียณอาจเป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะหากเรามีความสุขกับงานและเพื่อนร่วมงาน การปล่อยมือจากสิ่งที่เคยทำให้เรารู้สึกมีคุณค่า อาจทำให้เกิดความวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคต นอกจากนี้ การเปลี่ยนจากการเป็นผู้ประหยัดมาเป็นผู้ใช้จ่าย ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับหลายคน เมื่อเราต้องเริ่มใช้เงินเพื่อทำกิจกรรม หรือเดินทางที่เราเคยฝันถึง การตัดสินใจใช้จ่ายเงินในช่วงเกษียณ อาจทำให้รู้สึกไม่มั่นใจ การปรับตัวให้เข้ากับชีวิตใหม่หลังเกษียณ จึงต้องการเวลาและความเข้าใจ บางคนอาจต้องใช้เวลาหลายเดือน เพื่อค้นหาความหมายในชีวิตใหม่ การให้ความสำคัญกับการใช้เวลาส่วนตัว และการทำสิ่งที่เราชอบ จะช่วยให้เราปรับตัวได้ดีขึ้น ในระยะยาวการใช้เวลาทำกิจกรรมที่เรารัก จะช่วยให้เรามีความสุขและเติมเต็มชีวิต ในขณะที่เรายังมีสุขภาพดี การเริ่มวางแผนการใช้จ่ายตั้งแต่ก่อนเกษียณ จะทำให้การปรับตัวในช่วงนี้ง่ายขึ้น และช่วยให้เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตในแต่ละวัน การเข้าใจและยอมรับความเปลี่ยนแปลงในชีวิต จะช่วยให้การเกษียณอายุเป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่าและน่าจดจำ การเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ และการใช้เวลาในการทำสิ่งที่เรารัก จะทำให้ชีวิตหลังเกษียณมีความหมายมากยิ่งขึ้น การเกษียณอายุเป็นช่วงเวลาที่หลายคนรอคอย แต่กลับมีความรู้สึกที่ไม่คาดคิด เกิดขึ้นในช่วงแรกๆของการเกษียณ เช่น ความต้องการอยู่คนเดียว หรือหลีกเลี่ยงการพบปะผู้คน เมื่อต้องทำงานตลอดเวลา เรามักต้องอยู่กับผู้คนตลอดทั้งวัน การติดต่อสื่อสารการประชุม และการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน เป็นสิ่งที่ทำให้เราอาจรู้สึกเหนื่อยล้าเมื่อเราเกษียณ ในช่วงแรกของการเกษียณ หลายคนอาจรู้สึกว่าต้องการเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น เป็นเวลาที่สมองและร่างกายต้องการการฟื้นฟู การใช้เวลาทบทวนตัวเองและทำสิ่งที่ชอบนั้นสำคัญมาก การได้มีอิสระในการจัดการเวลาเป็นสิ่งที่มีค่า เราอาจพบว่ามีชั่วโมงในหนึ่งสัปดาห์มากขึ้น ซึ่งทำให้เราสามารถทำกิจกรรมที่ชอบได้มากขึ้น ช่วงเวลานี้อาจทำให้เราตระหนักว่าชีวิตนั้นสั้น และเราควรใช้มันอย่างมีคุณค่า การที่เราเลือกที่จะใช้เวลานั้น เพื่อทำสิ่งที่เรารัก หรือเพียงแค่พักผ่อน ก็เป็นทางเลือกที่ดี การมีบรรยากาศที่เงียบสงบภายในใจเป็นสิ่งที่สำคัญ การหลีกเลี่ยง การพบปะผู้คนในช่วงนี้อาจเป็นการฟื้นฟูพลังงานให้กับตัวเอง อย่างไรก็ตาม เราต้องไม่ลืมว่าการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็น การสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ และทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น สามารถทำให้ชีวิตมีสีสันมากขึ้น การเดินทางหรือการทำกิจกรรมที่สนุกสนานในช่วงเวลาเกษียณ ก็เป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญ การได้ทำสิ่งที่เราเคยฝันไว้ จะช่วยเติมเต็มความสุขในชีวิต การเปลี่ยนแปลงจากการเป็นผู้ประหยัดไปเป็นผู้ใช้จ่าย ก็เป็นเรื่องที่ท้าทาย การใช้จ่ายเพื่อทำสิ่งที่ชอบ จะช่วยให้เราเพลิดเพลินกับชีวิตมากขึ้น เราควรเริ่มต้นใช้จ่ายตั้งแต่ก่อนเกษียณ เพื่อสร้างความเคยชินกับการใช้จ่ายที่มีความหมาย การวางแผนล่วงหน้าจะช่วยให้การใช้จ่ายในช่วงเกษียณเป็นไปอย่างราบรื่น ทั้งนี้การเกษียณไม่ใช่แค่การหยุดทำงาน แต่เป็นการเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิตที่เราสามารถใช้เวลาได้ตามที่เราต้องการ การตั้งเป้าหมายใหม่ๆ และการมองหาความสุขในทุกวัน จะช่วยให้เรามีชีวิตที่มีความหมายมากขึ้นในช่วงเวลานี้ เมื่อเราเริ่มต้นใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการ เราจะพบว่าเกษียณอายุไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเริ่มต้นการเดินทางใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความสุข การแบ่งปันประสบการณ์ของเราให้กับผู้อื่น ก็เป็นวิธีที่ดีในการสร้างการเชื่อมต่อและความสัมพันธ์ที่มีค่า ในที่สุดการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าในช่วงเกษียณ จะทำให้เรารู้สึกพอใจและมีความสุขในทุกวันของชีวิตที่เหลืออยู่ เมื่อไม่นานมานี้มีคนที่เพิ่งเกษียณอายุที่อายุ 59 ปี ได้พูดถึงความรู้สึกของเขาในช่วงชีวิตใหม่ หลังจากที่ได้ทำงานมานานถึง 25 ปี ความรู้สึกที่เกิดขึ้น คือ เขามักหลีกเลี่ยงการพบปะผู้คนมากขึ้น ในช่วงเวลาที่เขาทำงาน เขาใช้เวลาอยู่กับผู้คนตลอดทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นการประชุมการพูดคุย หรือแม้แต่การทานอาหารร่วมกันกับเพื่อนร่วมงาน มันเป็นวิถีชีวิตที่เขารู้สึกดีมาก แต่เมื่อเขาได้เกษียณแล้วกลับรู้สึกว่าเขาต้องการเวลาเป็นของตัวเองมากขึ้น เขาได้แบ่งปันถึงการที่การเกษียณทำให้เขาได้มีโอกาสใช้เวลาในแบบที่เขาต้องการ มีความรู้สึกว่าต้องการเวลาในการฟื้นฟูตัวเองจากการที่ต้องอยู่ในบทบาทที่ถูกกำหนด โดยตารางเวลางาน เขาเริ่มมีความสุขกับการใช้เวลาที่มีอยู่ทั้งหมด 168 ชั่วโมงใน 1 สัปดาห์ ในช่วงแรกของการเกษียณ เขามักจะรู้สึกว่าเวลาที่เหลืออยู่ในมือของเขานั้นมีค่ามาก การได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำโดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับหน้าที่งานให้ความรู้สึกที่มีค่าและสำคัญ แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ชอบพบปะผู้คนและรับฟังเรื่องราวของคนอื่น แต่ในช่วงนี้เขารู้สึกว่าต้องการเวลาเงียบๆเพื่อคิด และทำในสิ่งที่เขาอยากทำด้วยตัวเอง การได้เดินทางไปยังสถานที่ใหม่ๆ หรือทำกิจกรรมที่เขาใฝ่ฝัน เป็นสิ่งที่เขาเริ่มทำในช่วงนี้ เขาได้ไปเยือนนิวยอร์กและกัวเตมาลา ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้เขาได้สัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆ การเปลี่ยนจากการเป็นผู้ที่มุ่งมั่นเก็บเงิน เป็นผู้ที่ใช้จ่ายในสิ่งที่ชอบนั้นเป็นเรื่องท้าทาย แต่เขาเห็นว่ามันคือการลงทุนในตัวเอง การใช้จ่ายเพื่อทำในสิ่งที่เขาเคยบอกว่า สักวันหนึ่ง จะทำเป็นการเตือนให้เราตระหนักว่าชีวิตมีเวลาจำกัด ดังนั้น การเริ่มต้นใช้จ่ายในสิ่งที่ทำให้มีความสุขในช่วงก่อนเกษียณ จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้สามารถปรับตัวเข้าสู่การใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการได้อย่างราบรื่น หากคุณเป็นผู้ที่กำลังจะเกษียณ หรือเพิ่งเกษียณ การหาความสมดุลระหว่างการใช้ชีวิตในปัจจุบันกับการวางแผนอนาคต เป็นสิ่งที่ควรพิจารณาอย่างจริงจัง การรู้จักใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ในช่วงนี้ จะทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และมีความสุขในปีต่อๆไป การเชื่อมโยงความรู้สึกและประสบการณ์ในช่วงเวลานี้มีความสำคัญ เพราะมันสามารถช่วยให้เราตระหนักถึงคุณค่าของเวลา และการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกช่วงของชีวิต การเกษียณอายุเป็นช่วงเวลาที่หลายคนรอคอย แต่สำหรับบางคนมันอาจเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้รู้สึกสับสน และต้องใช้เวลาปรับตัวในช่วงแรกของการเกษียณคนบางคนอาจพบว่าตนเองต้องการเวลาอยู่คนเดียวมากขึ้น นี่เป็นปฏิกิริยาที่ธรรมชาติ เนื่องจากก่อนหน้านี้อาจใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงานและการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน ในระยะเวลาเกษียณนี้ สิ่งสำคัญคือการให้ความสำคัญกับตัวเอง และการค้นหาสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข การให้เวลากับตัวเอง อาจช่วยให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น และค้นพบความสนใจใหม่ๆ ซึ่งอาจไม่เคยมีโอกาสทำในช่วงที่ทำงาน การใช้เวลาร่วมกับครอบครัว และเพื่อนสนิทสามารถเป็นประโยชน์เช่นกัน การพูดคุยและแบ่งปันประสบการณ์ สามารถช่วยให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับคนอื่น แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเคารพความต้องการส่วนตัวในการใช้เวลาอยู่คนเดียว การวางแผนกิจกรรมที่ต้องการทำในช่วงเกษียณนั้นสำคัญมาก การมีกิจกรรมที่น่าสนใจ เช่น การเดินทาง การเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือการทำงานอาสาสมัคร สามารถช่วยให้เรารู้สึกมีคุณค่า และมีส่วนร่วมในสังคม การเปลี่ยนแปลงจากการทำงานมาสู่การเกษียณอายุ อาจทำให้เราต้องปรับตัวในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรื่องการเงิน การใช้ชีวิตประจำวัน หรือการวางแผนอนาคต สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ต้องใช้เวลาและความพยายามในการปรับตัว ในขณะเดียวกันการพยายามใช้จ่ายเงินเพื่อทำสิ่งที่เราอยากทำก็เป็นสิ่งสำคัญ การเปลี่ยนจากการเป็นผู้ประหยัดมาเป็นผู้ใช้จ่ายอาจเป็นเรื่องยาก แต่การใช้จ่ายเพื่อให้ชีวิตมีความหมายและสุขสบายในช่วงเกษียณถือเป็นการลงทุนในตัวเอง การมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตในช่วงเกษียณ เช่น การท่องเที่ยวการเรียนรู้ หรือการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ จะช่วยให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวาและไม่เบื่อหน่าย การสร้างกิจกรรมที่เราชื่นชอบ และมีความหมาย จะทำให้เราสามารถใช้เวลาทั้งหมดในแต่ละสัปดาห์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด การมีสุขภาพที่ดีในช่วงเกษียณ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม การออกกำลังกายเป็นประจำ และการดูแลสุขภาพให้ดี จะช่วยให้เรามีพลังในการทำกิจกรรมต่างๆ และสามารถเพลิดเพลินกับชีวิตได้อย่างเต็มที่ การสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือการกลับไปพบเพื่อนเก่า ก็เป็นทางเลือกที่ดีในการใช้เวลา การพูดคุยและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ สามารถช่วยให้เรารู้สึกไม่โดดเดี่ยว และมีความสนุกสนานในชีวิต สุดท้าย การใช้สื่อสังคมออนไลน์ หรือแพลตฟอร์มการสื่อสารต่างๆ สามารถช่วยให้เราติดต่อสื่อสารกับคนอื่นได้ง่ายขึ้น แม้ในบางครั้งอาจจะรู้สึกอยากอยู่คนเดียว แต่การมีช่องทางในการสื่อสาร เป็นสิ่งที่ช่วยให้เรายังคงเชื่อมต่อกับโลกภายนอก การใช้เวลาของเราอย่างเต็มที่ในช่วงเกษียณอายุ ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมที่เราชอบ หรือการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ ล้วนแต่มีความสำคัญในการทำให้ช่วงเวลานี้มีความหมายและน่าจดจำ การเกษียณอายุเป็นช่วงเวลาที่สำคัญในชีวิต แต่หลายคนอาจประสบปัญหาที่ไม่คาดคิดในช่วงนี้ หนึ่งในนั้นคือการรู้สึกต้องการใช้เวลาอยู่คนเดียวมากขึ้น แม้ว่าคุณจะเคยเป็นคนที่ชอบพบปะผู้คนก็ตาม การเปลี่ยนแปลงนี้อาจเกิดจากการที่คุณใช้เวลาในชีวิตแต่การทำงานไปมากมาย กับการพบปะสังสรรค์ และการทำงานร่วมกับผู้อื่น เมื่อคุณเกษียณ คุณอาจจะรู้สึกว่าต้องการเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น การที่คุณต้องมีบทบาทในที่ทำงาน และทำตามตารางเวลาที่กำหนดมานาน อาจทำให้คุณรู้สึกว่าต้องการหาความสงบ และเวลาสำหรับตัวเองในตอนนี้ อย่ารู้สึกผิดที่รู้สึกแบบนี้ เพราะมันคือการปรับตัวที่ธรรมชาติของมนุษย์ เมื่อคุณมีเวลามากขึ้น คุณอาจจะเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของการใช้เวลาอย่างมีคุณค่า และการมีเสรีภาพในการเลือกทำสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งสำคัญคือ การไม่ลืมว่าคุณยังสามารถเชื่อมต่อกับผู้คนได้ แม้ว่าคุณจะต้องการเวลาอยู่คนเดียว การสร้างความสัมพันธ์ใหม่ หรือการรักษาสัมพันธ์เก่าอาจเป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่การมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่คุณสนใจสามารถช่วยให้คุณพบปะผู้คนใหม่ๆได้ การเดินทางไปยังสถานที่ใหม่ๆ หรือการเข้าร่วมกิจกรรมที่คุณสนใจสามารถสร้างโอกาสให้คุณได้พบปะผู้คนที่มีความสนใจเหมือนกัน การทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มคุณค่าในชีวิต แต่ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายในระยะยาว อีกหนึ่งข้อผิดพลาดที่พบบ่อย คือการไม่สามารถปรับเปลี่ยนจากการเป็นผู้ประหยัดมาเป็นผู้ใช้จ่าย การใช้เงินเพื่อทำในสิ่งที่คุณต้องการ อาจเป็นเรื่องที่ยากสำหรับหลายคน แต่การใช้เงินเพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ สามารถทำให้ชีวิตของคุณมีความหมายมากขึ้น ในการเตรียมความพร้อมสำหรับการใช้จ่ายในช่วงเวลานี้ คุณอาจจะต้องเริ่มลองใช้จ่ายในสิ่งที่คุณสนใจในช่วงก่อนเกษียณ การเริ่มต้นในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ จะช่วยให้คุณสร้างความมั่นใจ และความเคยชินกับการใช้จ่ายมากขึ้น การใช้เวลาในการวางแผนการเงินสำหรับการเกษียณอายุ และการใช้จ่ายอย่างมีสติ จะช่วยให้คุณมีความสุขในช่วงเวลาแห่งการเกษียณ รู้จักการใช้ชีวิตให้เต็มที่ และมีความหมายคือ กุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณมีความสุขในช่วงชีวิตนี้ สุดท้ายนี้อย่าลืมว่า คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างคนเดียว การมีเพื่อนและคนที่คุณรักอยู่เคียงข้าง จะช่วยให้การเปลี่ยนแปลงนี้ง่ายขึ้น และทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่าในชีวิตที่คุณเลือกที่จะใช้เวลานี้อย่างเต็มที่ การเกษียณอายุเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่สำคัญในชีวิตของเรา หลายคนอาจรู้สึกว่าเมื่อถึงเวลาเกษียณแล้ว พวกเขาต้องการใช้เวลาส่วนตัวมากขึ้น และอาจหลีกเลี่ยงการพบปะผู้คน นี่เป็นเรื่องปกติ และมีเหตุผลหลายประการที่ทำให้เกิดความรู้สึกนี้ หลายคนที่ทำงานมานานอาจรู้สึกว่าชีวิตแต่การทำงานได้กำหนดตารางเวลาและกิจกรรมของพวกเขา พวกเขาต้องใช้เวลามากมายในการทำงานและพบปะผู้คน จนบางครั้งอาจรู้สึกเหนื่อยล้าหรือหมดแรงจากการเข้าสังคม เมื่อเกษียณอายุหลายคนจึงต้องการใช้เวลาสำหรับตัวเอง และนี่คือการฟื้นฟูพลังงานทางจิตใจและร่างกาย ในช่วงแรกของการเกษียณอายุอาจมีความรู้สึกที่ต้องการอยู่คนเดียว เพื่อให้มีเวลาในการคิดและทำในสิ่งที่พวกเขาชอบ โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการทำงาน หรือความรับผิดชอบอื่นๆ นี่อาจเป็นเวลาที่เหมาะสมในการสำรวจความสนใจใหม่ๆ หรือทำกิจกรรมที่เคยใฝ่ฝัน อย่างไรก็ตาม หลายคนก็ยังคงมีความปรารถนาที่จะพบปะผู้คน และมีส่วนร่วมในกิจกรรมสังคม แต่การใช้เวลาส่วนตัวในช่วงแรกนี้เป็นสิ่งที่ดี เพราะมันช่วยให้เราสามารถปรับตัวและค้นหาความสมดุลในชีวิตใหม่ หลังการเกษียณ คำถามที่มักมีคนถามคือ ทำไมถึงรู้สึกอยากอยู่คนเดียวในช่วงแรกของการเกษียณ ซึ่งคำตอบก็คือ การใช้เวลาส่วนตัวช่วยให้เราสามารถฟื้นฟูพลังงาน และสำรวจสิ่งที่ชอบได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องอยู่ภายใต้แรงกดดันจากงาน อีกคำถามหนึ่งคือ จะรู้ได้อย่างไรว่าควรกลับไปพบปะผู้คนเมื่อไหร่ การสังเกตความรู้สึกของตนเองเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเรารู้สึกพร้อมและอยากกลับไปมีส่วนร่วมในสังคม ก็ถึงเวลาที่จะเริ่มออกไปพบปะผู้คน แต่ถ้ายังรู้สึกต้องการเวลาอีกสักหน่อย ก็ไม่ต้องกังวล การเกษียณอายุไม่ใช่แค่การหยุดทำงาน แต่เป็นโอกาสในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ และทำตามความฝันที่เราเคยตั้งใจไว้ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว การทำงานอดิเรก หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ โดยการลงทุนในตัวเอง และใช้เวลาอย่างมีคุณค่า หลายคนอาจมีความกังวลเกี่ยวกับการใช้จ่ายในช่วงเกษียณ เพราะเราต้องเปลี่ยนจากการเป็นผู้ประหยัดมาเป็นผู้ใช้จ่าย การใช้จ่ายเพื่อทำในสิ่งที่เรารัก และทำให้ชีวิตมีความหมาย เป็นสิ่งที่สำคัญในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหลังการเกษียณ ดังนั้นการใช้เวลาส่วนตัวในช่วงแรกของการเกษียณเป็นเรื่องธรรมชาติ และการปรับตัวในช่วงเวลานี้จะช่วยให้เรามีความสุข และรู้สึกเติมเต็มในชีวิตใหม่ที่กำลังเริ่มขึ้น เมื่อเราพร้อมที่จะกลับเข้าสู่สังคม ก็สามารถเริ่มจากกิจกรรมเล็กๆ เช่น การเข้าร่วมกลุ่มงานอดิเรก หรือการไปออกกำลังกายกับเพื่อน เพื่อให้เรารู้สึกสบายใจ และสนุกสนานในการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น สุดท้ายนี้ การเกษียณอายุเป็นช่วงเวลาที่ควรค่าแก่การเฉลิมฉลอง และใช้ชีวิตให้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เวลากับครอบครัว การเดินทาง หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทุกช่วงเวลาที่เราใช้ไป คือความทรงจำที่มีค่าในชีวิตของเรา หลังจากที่ผู้เขียนได้เกษียณอายุเมื่ออายุ 59 ปี เขาได้พบกับความรู้สึกที่ค่อนข้างแปลกใหม่ นั่นคือการหลีกเลี่ยงการพบปะผู้คน แม้ว่าในช่วงที่ทำงานเขาจะรักงาน และมีปฏิสัมพันธ์กับคนมากมาย แต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกต้องการเวลาให้กับตัวเอง การเกษียณอายุทำให้เขาเริ่มคำนึงถึงความสำคัญของการใช้เวลาของตนเองอย่างเต็มที่ นับตั้งแต่การทำงาน เขาใช้เวลา 40-50 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ในการทำงาน ซึ่งทำให้เขาต้องแบ่งเวลาออกไปมากมาย ตอนนี้เขาตระหนักว่า 168 ชั่วโมงใน 1 สัปดาห์นั้นมีค่าเพียงใด หลายคนอาจรู้สึกเหมือนกันในช่วงแรกของการเกษียณอายุ โดยเฉพาะการต้องปรับตัวจากการเป็นผู้ให้บริการ หรือผู้สนับสนุนให้กับองค์กร มาสู่การใช้ชีวิตตามที่ตนต้องการ ในขณะที่เขาเริ่มค้นหาความสุขในเวลาให้กับตัวเอง เขายังชี้ให้เห็นว่าความสามารถในการใช้จ่ายเงิน ในสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุข ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเช่นกัน ผู้เขียนยังได้แบ่งปันประสบการณ์ การเดินทางที่เขาได้ทำในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งทำให้เขาได้สัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆ และสามารถใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ แม้ว่าในตอนแรกจะรู้สึกอยากใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แต่เขาก็รู้ว่าการมีส่วนร่วมในสังคม และการทำสิ่งที่รักนั้นยังคงมีความสำคัญ สำหรับผู้ที่เตรียมตัวจะเกษียณหรือเพิ่งเกษียณ ขอแนะนำให้คุณใช้เวลาในการคิดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณอยากทำในช่วงเวลาใหม่เหล่านี้ และอย่าลืมว่าคุณมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น สิ่งที่สำคัญคือ การเริ่มต้นทำในสิ่งที่คุณใฝ่ฝัน และใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ หากคุณมีประสบการณ์การเกษียณที่น่าสนใจ หรือมีข้อคิดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในช่วงหลังเกษียณ อย่าลืมแชร์เรื่องราวในคอมเมนต์ให้เราฟัง เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันในช่วงเวลานี้ของชีวิต การเกษียณอายุเป็นช่วงเวลาที่สำคัญในชีวิต ที่หลายคนต้องปรับตัวให้เข้ากับวิถีชีวิตใหม่ๆ หลังจากที่ทำงานหนักมานาน บางคนอาจรู้สึกต้องการพื้นที่ส่วนตัว และหลีกเลี่ยงการพบปะผู้คนมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องปกติ การที่เราใช้เวลา หรือ มีไทม์ เพื่อฟื้นฟูพลังงาน และค้นพบความสนใจใหม่ๆ เป็นสิ่งที่ดี ในประเทศไทยการใช้เวลานี้สามารถทำได้หลายอย่าง เช่น การทำงานอดิเรกที่ชอบการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ อย่างไรก็ตาม การเข้าสังคมยังคงมีความสำคัญ เพราะมันสามารถช่วยให้เราเชื่อมต่อกับคนอื่น และแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตที่มีค่าได้ หากคุณมีประสบการณ์ หรือความคิดเห็นเกี่ยวกับการปรับตัวหลังการเกษียณอายุ หรือวิธีการใช้เวลาว่างอย่างมีความหมาย อย่าลืมมาแบ่งปันในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันในวันนี้ หวังว่าคุณจะได้แรงบันดาลใจ และความคิดใหม่ๆสำหรับการใช้ชีวิตในช่วงวัยเกษียณ หากคุณสนใจเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุ และการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในวัยเกษียณ อย่าลืมติดตามเราไว้เพื่อไม่พลาดข้อมูลและเคล็ดลับดีๆในอนาคตค่ะ